สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูน้ำพริกตามฤดูกาลค่ะ นั่นก็คือเมนูน้ำพริกมะกอกนั่นเองนะคะ เป็นเมนูน้ำพริกพื้นบ้านที่อร่อยมาก ทานกับผักพื้นบ้านยิ่งอร่อยค่ะ ไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูน้ำพริกบ้านๆนะคะ นั่นก็คือเมนูน้ำพริกมะกอกนั่นเองค่ะ มีวัตถุดิบอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีพริกจินดาแห้ง เกลือ น้ำปลาร้า น้ำปลา มะกอกนะคะ กระเทียมไทย แล้วก็ผงชูรสค่ะ เราก็จะนำพริกจินดาแห้งมาคั่วนะคะ ถ้าใครมีเตาถ่านก็สามารถเสียบไม้ย่างเตาถ่านได้นะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ เพื่อลดความฉุนของพริก คั่วด้วยไฟกลางนะคะ คั่วให้สุกดีเลย ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ ถ้าอยู่บ้านนอกเราก็จะเป็นหน้าเกี่ยวข้าวเนาะ มะกอกก็เริ่มออกแล้ว ออกเยอะเลยค่ะ ก็เริ่มมีมะกอกขายบ้างแล้วนะคะ ก็เลยนึกเป็นเมนูนี้ขึ้นมา กำลังอยากกินพอดีเลย <laughs> ไปเดินตลาดเห็นมะกอกลูกสวยมากก็เลยซื้อมาเลยนะคะ ตอนนี้พริกของเราก็สุกดีแล้วนะคะ ก็เอาขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ นำกระเทียมไทยมาคั่วต่อเลยนะคะ วันนี้จะทำน้ำพริกเยอะหน่อยแม่ลุงก็เลยใช้พริกกระเทียมเยอะ กระเทียมไทยนี่แม่ลุงใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะ พริกนี่ความเผ็ดตามชอบเลยนะคะ แม่ลุงตั้งใจว่าจะทำเก็บไว้กินพรุ่งนี้ด้วยก็เลย ใช้พริกเยอะหน่อย ทำเยอะหน่อยนะ คั่วกระเทียมของเราให้สุกหอมดีเลยค่ะ ได้ในลักษณะนี้แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้ค่ะ เราก็จะนำพริกแห้งมาโขลกกันนะคะ แม่ลุงก็จะโขลกในส่วนของพริกก่อนนะ อ่า แม่ลุงก็จะเอาละเอียดประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้พริกละเอียดกว่านี้สามารถนำไปปั่นได้นะ ใส่เป็นกระเทียมลงไปค่ะ แม่ลุงใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ ถ้าไม่มีกระเทียมไทยใช้เป็นกระเทียมจีนก็ได้ แต่ว่ากระเทียมไทยเนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมกว่านะ เวลาเอามาทำน้ำพริกเนี่ย เป็นน้ำพริกบ้านๆที่ทำง่ายมากเลยนะคะ วัตถุดิบก็น้อย แต่ว่าอร่อยมากๆ อ่า ละเอียดดีแล้วนะคะ ลุงก็จะใส่เป็นมะกอกลงไปนะคะ อันนี้คือใส่ลงไปทั้งเนื้อแล้วก็ลูกเลยนะ ทั้งเนื้อแล้วก็เม็ดมะกอกเลย มะกอกใส่กี่ลูกขึ้นอยู่กับเราทำมากทำน้อยด้วยนะคะ แล้วก็ความเปรี้ยวของมะกอกด้วย ความเปรี้ยวของมะกอกนี้ก็แต่ละต้นจะมีความเปรี้ยวไม่เหมือนกันด้วยนะคะ บางต้นก็จะออกเปรี้ยวอมฝาด บางต้นก็จะเปรี้ยวอร่อยมาก ลุงก็จะตำนวดมะกอกให้น้ำออกดีก่อนนะคะ เราค่อยปรุงรส แม่ลุงใส่ลงไปก่อนสองลูกนะ ถ้าไม่เปรี้ยวค่อยเพิ่มลงไปอีกลูก หรือจะเพิ่มเป็นมะนาวลงไปก็ได้นะคะ ตำให้น้ำเขาออกดีเลย อ่า เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ ใส่เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกลงไปนะคะ ถ้าใครมีเนื้อปลาร้าสับก็ใส่เนื้อปลาร้าสับลงไปด้วยก็ได้ ตามด้วยผงชูรสค่ะ น้ำปลาเล็กน้อยก่อนนะคะ จากนี้ก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ ถ้าใครอยากให้น้ำพริกเหลวกว่านี้ก็สามารถปรุงเพิ่มลงไปได้อีกนะคะ เครื่องปรุง ชอบข้นๆก็เอาประมาณนี้ หลังจากนี้ก็ชิมรสชาติดูนะคะ เดี๋ยวแม่ลุงจะแตะตรงสากนี่แหละ อืม มะกอกเปรี้ยวมากเลยค่ะ ไม่ต้องเติมมะนาวหรือว่าเพิ่มมะกอกลงไปเลย แม่ลุงขอเพิ่มเป็นน้ำปลาร้าลงไปอีกนะคะ เพราะว่ามะกอกเปรี้ยวได้แล้ว แล้วก็นัวได้แล้วนะคะ คลุกอีกรอบก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการเก็บไว้สามารถโรยด้วยต้นหอมผักชีลงไปได้นะคะ แต่ถ้าต้องการอยากให้เขาอยู่ได้นาน สองถึงสาม วันก็ ไม่ต้องใส่ผักลงไป เดี๋ยวเขาจะเสียง่าย อันนี้แม่ลุงต้องการจะเก็บไว้กินพรุ่งนี้ด้วย ก็เลยไม่ใส่ต้นหอมผักชีนะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่กระด้งเสิร์ฟกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูแจ่วมะกอกหรือว่าน้ำพริกมะกอกนะคะ สีสันจัดจ้าน น่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ยิ่งทานกับผักพื้นบ้านนะคะ ยิ่งอร่อย นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ คุยคำโตๆค่ะ สุดยอดเลยนะคะ มื้อนี้ วัตถุดิบก็น้อยแถมอร่อยมากด้วยนะคะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ